ต่อไปเราก็จะเอาไปย่างกันนะคะพี่น้อง เราก็พร้อมแล้วแต่ก็เชฟก็เอามา ลองย่างไฟดูก่อนว่าไฟมันแรงไหม มันก็ แม้พอมันตายแล้วมันก็รอดตัวค่ะพี่น้องจ๋า โอ้ไฟแรงจังเชฟ เชฟไฟที่ใส่ไฟเยอะเชฟ ไฟแห้ง ก่อนเราจะเอาไปย่าง เราต้องล้างก่อนนะคะทุกคน ล้างก่อน กุ้งยังไม่ตายด้วยจ้ะนี่ ยังดิ้นอยู่เลยเดียวเดียวอยู่เลยจ้ะ เลิกงานไปตลาดมา นึกอยากกินหิวกุ้งโอ้ยไข่มันลวง ไข่มันลวงจ้ะพี่น้อง เลยล้างกุ้ง เดี๋ยวพอล้างเสร็จแล้วเดี๋ยวเรา จะเอา ไปย่างกันเลยนะคะ ยังไม่ตายเลยนะนี่ กุ้งก็ ไม่แพงนะจ๊ะทุกคน แต่สำหรับใคร หลายๆคนก็อาจจะว่าแพง โลละ180ก็ตัวใหญ่อยู่นะคะพี่น้อง ก็ไม่ถือว่าเล็กไม่ใหญ่เกินไปพอดีกินปานกลาง ดูไข่เน้นๆเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ไข่เน้นๆเลย ไฟแรงนิดนึง สวัสดีค่ะพบกับช่องออมสิน ชาแนล วันนี้เราจะมากิน กุ้งเผาค่ะ แล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดกันนะคะวันนี้ค่ะทุกคน แล้วก็มีผักเคียง มี กะหล่ำเนาะกะหล่ำแล้วก็แตงกวาค่ะ ไปกินกันเลยค่ะทุกคน นี่นึกอยากหิวกุ้งนะคะก็เลยไปซื้ออยู่ที่ตลาดฐานเพชรมานะคะ กิโลละ180 บาทค่ะ ซื้อมาโลครึ่ง ตัวเป็นๆกระเด็นใส่ตา แซ่บจ้ะ ตัวก็กุ้งก็ตัวไม่เล็ก ไม่ใหญ่นะคะกำลังกินเลยค่ะพี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู้ด รสเด็ด พริกเขียวนะคะ ใช้พริกเขียวตามมันถึงจะอร่อย แตงกวาค่ะพี่น้อง แซ่บ แซ่บอีหลีจ้ะ ดู180นี่ไข่เต็มท้องเลยนะคะทุกคน แบบว่าตัวนี้แบบ กำลังกินเลยพอกินเลย น้องออมสินชอบกินไข่กุ้งนะคะก็เลยแบบเลือกแต่แบบตัวที่มันมีไข่อะ มา ถ้าตัวที่มันไม่มีไข่มันเหมือนกินไม่ค่อย อร่อยเท่าไหร่ แล้วก็ จะมีมันกุ้งด้วยนะ เห็นไหม เหมือนจะมีมันกุ้งนะใช่หรือเปล่า อ่ะ น้ำจิ้มเด็ดมากเลยค่ะ พี่น้องอยู่ทางโน้นได้อะไรกินกันบ้างคะ กินข้าวกันหรือยัง วันนี้น้องออมสินกินกุ้งแทนนะจ๊ะวันนี้ งดข้าวเย็นเพราะว่า กินข้าวกลางวันไป2 จานแล้ว ตอนเย็นก็เลยกินกุ้ง เน้นๆจ้ะ เด้งดึงเด้งดึง แซ่บอีหลีจ้ะ มีไข่ทุกตัวจริงๆนะพี่น้องไม่ได้โกหก คือราคาก็พอกินด้วย 180นี่คือกุ้งยังไม่ตายนะคะ กุ้งยังเต้นอยู่เลย ดูมันกุ้งสิ ดู เห็นไหม น่ากินไหมคะ กินให้หมด จะได้มัน เนี่ยดูไข่กุ้ง เห็นไหม เนื้อเนื้อเลย
แซ่บแซ่บแซ่บ ยอด
จาง อร่อย ชอบค่ะ น้ำจิ้มทั้งเผ็ดทั้งอร่อยนะคะ ถ้าไม่เผ็ด มันจะแบบไม่เด็ด น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ต้องเผ็ด เปรี้ยว เค็มหน่อยๆหวานหน่อยๆ กระเด็นใส่ตา น้ำตาแตกอีกแล้วค่ะ ดูดิ ดูไข่มันเนี่ย ไข่แบบเยอะมาก น้ำจิ้มซีฟู้ดก็รสเด็ด เผ็ดด้วย ถ้าใครอยู่ใกล้ๆปากเกร็ดไปเลยนะคะพี่น้องค่ะ กุ้งตลาดฐานเพชร มีหลายราคาค่ะ แล้วก็ถูกด้วย ถือว่าไม่แพง ราคา อะไรอะ จับต้องได้ นานๆกินก็อร่อยเหมือนกันนะคะ กุ้งเนี่ย ใครที่ว่าเบื่อๆเซ็งๆที่ท้อ ก็มาดูน้องออมสินกิน แซ่บกินโชว์ ออมสินชาแนล กิน ทั้งกิน ทำ แก้เบื่อ ทำงานเหนื่อยๆกลับมา ก็มากินกุ้งเด้งๆอย่างนี้ โอ้ นานๆได้กินมันก็แบบอร่อยเหมือนกันนะคะพี่น้อง กินหมดเลย อันนี้ก็กินเสียดาย เพราะว่า กว่าจะหาเงินมาได้แต่ละบาทนี่มันยากแท้ๆเลยพี่น้องเด้อ ไม่แม่นเรื่องง่ายเลย จะได้กินกุ้งสักโล2โลนี่ต้องคิดแล้วคิดอีกเด้อ ไม่ใช่ว่าทุกวันนี้ เราแบบ จะใช้ตังค์ฟุ่มเฟือยได้ นะจ๊ะพี่น้อง มันต้องแบบประหยัดจริงๆอ่ะ คือหิวจริงๆอ่ะ ถึงไปซื้อกิน แล้วยิ่งยุคนี้เศรษฐกิจแบบนี้ด้วย แล้วมาเจอโควิดอีก เราไม่รู้ว่ามันจะหายไปตอนไหนเนาะพี่น้องเนาะ ออกไปไหนก็ระวังกันด้วย แล้วพี่น้อง รักษาเนื้อรักษาตัว ให้อยู่พ้นโควิด จากโควิดปีนี้ไปได้ ขอให้โควิดหายไปไวๆนะคะพี่น้อง เราจะได้กลับมามีความสุขกันเหมือนเดิมนะคะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย